สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กี่มาอัปเดตเรลาล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองหนองแสงกุมภวาปีศรีธาตุวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีด่านซ้ายจังหวัดเลยภูเรือกระนวนจังหวัดขอนแก่นกุดบากภูพานโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครท่าคันโทสามชัยคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เรณูนครเมืองจังหวัดนครพนมเมืองจังหวัดมุกดาหารชานุมานเมืองปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญศรีสมเด็จจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเลิงนกทาจังหวัดยโสธรสูงเนินจังหวัดโคราชในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างเพิ่นตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนเนาะอยู่ในเขตสปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อจ้าสำหรับมื้อนี้พี่น้องสภาพอากาศเป็นแบบนี้เด้อบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและกับภาคตะวันออกมีกำลังอ่อนลงส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนลดลงแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีหมอกในตอนเช้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย